นี่ฉีดอย่างนี้ครับผมนี่ ครับผมจะขอสวัสดีครับผมก็ขอ สวัสดีในวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงและก็ขอกราบนมัสการพระเจ้าด้วยนะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆและน้องๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยครับผม เดี๋ยววันนี้ ผมมีสูตรเนาะได้รับสูตรจากคุณพี่ที่แชร์มาให้ครับผมการ การ อะไรนะ เราจะกำจัดเพี้ยเพี้ยไฟเพี้ยไฟเพี้ยไฟสิเพี้ยไฟเพี้ยแป้งนะครับผมเนาะแล้วก็ นั่นแหละเดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างเนาะแล้ววันนี้ไม่ได้รับโทรศัพท์เลยโทรมาหลายท่านมากเลย เสียบต้นไม้เนาะเสียบกิ่งไม้วันนี้แล้วก็เอาโทรศัพท์ชาร์จแบตไว้ครับผมแล้วก็ไม่รับว่าแกโทรกลับก็ ก็ก็ก็ไม่กล้าโทรเนาะ <laughs> เดี๋ยวว่าแกโทรไปรบกวนก็ขอโทษด้วยมากครับผมที่ไม่รับโทรศัพท์วันนี้ครับผมเนาะในในวันนี้ เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวดูชมแล้วก็จะมีเชิญชมจำหน่ายด้วยครับวันนี้เนาะจะมี ฮอลแลนด์มียักษ์ญี่ปุ่นสมุนเรนมีฮอลแลนด์แล้วก็มีเพชรบรรณาคู่หนึ่งครับผมจำหน่ายด้วยเดี๋ยวไปดูรายการผมถ่ายไว้แล้วเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันอีกทีนะครับผมตอนจบรายการครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมเดี๋ยว มาให้สูตรยาที่จะใช้ในการกำจัด เพี้ยเพี้ยแดงเนาะเพี้ยแดงหรือว่าเพี้ยไฟหรือว่า ไอเพี้ยเพี้ยแป้ง สูตรนี้ก็ได้ได้ได้มาจากคุณพี่ที่แชร์มาให้ครับผมที่แชร์มาให้ผมเมื่อเมื่อวานเนาะผมก็นำมาใช้ทันทีเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ผมทดลองใช้ก่อนว่าจะได้ผลแค่ไหนจะทดลองกับไม้แปลงนี้ครับผมนี่ไม้แปลงนี้เนาะ จริงๆผมก็ให้ไปเมื่อเช้าแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ามาทำให้ดู จะมีอันนี้เนาะนี่ซันไล <laughs> แล้วก็เกลือครับเกลือเกลือเกลือเนาะแล้วก็กาแฟสามตัวผสม ในขวดเดียวกันครับผมนี่อันนี้ดูเข้มๆหน่อย <laughs> ใช้แบบเข้มๆไปเลยเนาะแบบเข้มๆไปเลย เดี๋ยวแมวมาทำกันครับผมนี่ ก็มีคนที่ใจดีนะช่วยช่วยแชร์แชร์มาให้ก็ขอบคุณมากครับผม ผมเองก็ การทำงานก็ไม่ได้ทำด้วยตัวคนเดียวเนาะมีคุณพี่หลายหลายท่านเนาะคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณตา ช่วยแชร์มาให้ประสบการณ์ครับผมในการทำงาน ว่าสูตรไหนดีตัวไหนดีแล้วก็ได้ผลจะไม่ทำให้ชวนชมเราเสียหาย จะไม่ไม่มีสารพิษก็จะได้ส่งแชร์มาให้หลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนาะ ก็มีคุณลุงคุณป้าทุกท่านครับผมที่แชร์ วิดีโอมาให้เนาะหลายๆอย่างสิ่งที่ดีความรู้ต่างๆก็เยอะแยะหมดครับผม นี่ฉีดอย่างนี้เนาะผมก็ฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเช้า เรามาเอาอีกครั้งครับผม นี่ฉีดอย่างนี้ครับผมนี่ ก็ดอกยังหงิกด้วยใช่ไหมมีดอกดอกหงิกด้วย มีดอกที่เสียหายแล้วก็หงิกมีเชื้อ เชื้อราลงด้วยมีมีเพี้ยแป้งมีเพี้ยพวกเพี้ยแป้งเนาะ ลงในดอกเป็นเพี้ยแป้งเป็นเพี้ยไฟ ก็ต้องมาฉีดไว้นี่ที่ดอกก็งอลงนี่นี่ ดอกคดๆแล้วงอครับผมก็มาฉีดกันอย่างนี้ก็ ให้ผมลองใช้ก่อนเนาะว่าได้ผลยังไงก็ค่อยๆ เดี๋ยวมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม อันนี้ก็ฉีดเมื่อเช้าครั้งหนึ่งแล้วอันนี้มันมาช้ำอีกที กลัวไม่ชัดเจน <laughs> กลัวไม่ชัดเจน วันนี้เดี๋ยวมีมีไม้มาขายด้วยผมมีชมมีเพชรบรรณาแล้วก็มีไม้สี มีแบบทรงสูงแล้วก็ มียักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงโซบเรนแล้วก็จะเป็นฮอลแลนด์ มาขายด้วยเนาะแต่ราคาก็ ค่อยว่ากันว่าเท่าไหร่เดี๋ยว ให้อาบน้ำเสร็จก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำครับผม เพิ่งจะ นอนตื่น <laughs> เสียบไม้ตรงนั้นวันนี้ เดี๋ยวให้ดูหลักฐานการทำงานก่อน อันนี้อันนี้นะเป็นยนต์ชมที่เสียบ เมื่อเมื่อกลางวัน อันนี้เป็นยนต์ชมที่เสียบ อันนี้ที่เสียบใหม่ตัวติดบ้างก็มีไม่ติดก็มี กำลังเริ่มมีดอกก็มีครับผม อันนี้เริ่มเริ่มจะออกดอกแล้วอันนี้ส่วนมากที่ ในแปลงนี้จะจะมีแดงกับขาวอันนี้ ส่วนมากกลุ่มนี้จะเป็นแดง เป็นสีแดงครับผมนี่เป็นสีแดง กำลังเริ่มมีดอกครับผมนี่ แล้วก็จะมีสีแดงสีขาวสีเหลืองเป็นเหลืองมังกรทองมีขาวสีนนท์แล้วก็มีแดง ชวนชมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้าง อันนี้เขาก็เสียบทิ้งๆอย่างนี้แหละเป็นต้นเล็กที่ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ อันนี้ไม้ที่เขาโยนทิ้งวันนั้นเนาะผมก็เลยมาลงกระถางแล้วก็เสียบเสียบไป อันนี้ เอออันนี้เก็บได้แล้วนี่ ฉีดเราเสียบติดวันนี้เราก็ฉีดฉีดเร่งดอกด้วย เราใช้ยากระตุ้นฉีดด้วยตัวที่ผมขายให้ไปเนาะตัวที่ผมให้ไปนั่นแหละ ในชุดร้อยแปดสิบบาทเราฉีดอันนี้จะทำให้ชมเราไม่แห้งครับผม ตาตาดอกเราจะไม่แห้งแล้วก็แตกตาดีครับผมทำให้แตก ตาดอกดี โอเคพอ ไม้ก็ อันนี้เป็นเพชรบรรณา อันนี้เป็นเป็นกิ่งกิ่งไม้ที่ไม่สมบูรณ์เนาะเป็นกิ่งเล็กๆกิ่งกิ่งปักชำ แล้วก็มีมีต้นเพชรบรรณาขายด้วยสองต้นเนาะคู่หนึ่ง ที่เกิดจากต้นต้นแม่ของเขา เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยต้นแม่จะสวยแค่ไหน เนี่ย อันนี้ไม่จะถ่ายให้ดูนี่ น้องเอามากินหมด มาทำใหม่สองสามสี่กิ่งนี่ น้องเอามากินหมดนี่ จนชมผมก็ไม่ไม่ค่อยอยากรับมาทำก็เพราะอย่างนี้แหละ หนอนเยอะไปหมดบ้านผมไม่รู้หนอนมาจากไหน ใช้ยาฆ่าทุกวัน ก็เก็บทิ้งทุกวันก็ยังมาทุกวันก็ยังงงอยู่ว่ามาได้ไง ส่วนแปลงโน้นเนาะที่เกิดอุบัติเหตุ ที่มีมีมี มีใครก็ไม่รู้ใจดีมาช่วยถอนให้เยอะไปหมดเลยถอนทิ้งก็ <laughs> ก็ยังไม่เข้าไปแก้ไขเท่าไหร่ <laughs> ก็แก้ไขยังไม่หมดเลย เขาว่าปลูกไม่สวยก็ถอนถอนออกให้ <laughs> ให้ปลูกใหม่ ครับผมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมามาดูไม้กันที่จะขายด้วยครับผมเดี๋ยวอาบน้ำก่อนครับผมแป๊บนึงครับผม ครับผมหลังจากไปดูงานกันแล้วเนาะ <laughs> ใช้คำพูดว่าดูงาน <laughs> ดูงานที่ไม่สวย ก็มาดูเพชรนาครับผมต้นนี้เห็นไหมสวยนะครับผมนี่ เป็นฟอร์มระฆังไหมเป็นระฆังนี่เป็นระฆังเห็นไหมเป็นฟอร์มที่สวย บอกว่าสวยเอามากๆต้นนี้ อันนี้เป็นหัวไม้แล้วครับผมหัวไม้ที่คัดมาแล้วเนาะ อันนี้เหมือนกันครับผมต้นนี้ อันนี้ ใบร่วงเองครับผมเดี๋ยวก็จะจะแตกใหม่เอง อันนี้ก็เป็นอันนี้คือไม้ฟอร์มระฆังครับผมนี่ มีคุณลุงเนาะถามว่าอยากได้ไม้ฟอร์มระฆัง คุณลุงหรือคุณพ่อเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะคุณพ่อเนาะคุณพ่อเนาะแหม จะเรียกคุณลุงได้ไง คู่นี้ก็พิเศษที่เจ็ดร้อยครับผมนี่อันนี้เป็นเพชรบรรณาเจ็ดร้อย ก็ บูดอกก็แม่ด้วย ครับผมดอกก็แม่เขาเนี่ยแหละเป็นต้นแม่เขาอันนี้เป็นต้นลูก เป็นเป็นเป็นต้นที่เกิดจากต้นแม่ครับผม เนาะคู่นี้เจ็ดร้อยหาขั้นไหนใจดีอยากจะช่วยเดี๋ยวก็ขอบคุณมากๆที่สุดนะครับผม เดี๋ยวมาดู นี่กันบ้าง ตัวนี้จะเป็นเหลืองสุทธิการ อันนี้จะเป็นฮอลแลนด์ จะมีเหลืองสุทธิการมีม่วงคำแล้วก็จะมีแดงมัสวีครับผมแดงมัสวีนี่อันนี้ดอกที่สวยๆเข้มๆต้นก็ใหญ่อยู่นะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะ ก็สามต้นนี้ไม่ใช่เออสามต้นนี้ถูกแล้ว อันนี้เป็นคู่ที่หนึ่ง เป็นยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง <laughs> ชุดที่หนึ่งไม่พูดโปรถือไหมจะพูดผิดไหมครับผมก็ที่สี่ร้อยบาทครับผมนี่ สามต้นนะสี่ร้อยบาท ชุดที่สองจะเป็นเป็นไม้ทรงสูงขนาดนี้ อันนี้จะมีมังกรทองมี คาเมล่ามีแดงจักรพรรดิอันนี้คู่ที่สองบอกว่าไม้สวยสมบูรณ์ คู่ที่สองอันนี้เป็นไม้ทรงสูงเป็นยักษ์ญี่ปุ่นทรงเล็มตัวนี้แพงหน่อยครับผมนี่แพงหน่อยอันนี้จะอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท เป็นราคาส่งที่จะพูดราคาส่งด้วย และมีชุดที่สาม ชุดที่สามก็จะมี แดงมัสวีแล้วก็มีร่ำรวย ร่ำรวยแล้วก็จะมีขาว มีดอกสีขาวครับผม อันนี้จะอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท ชุดที่สามกับที่สองสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท ชุดแรกจะสี่ร้อยบาทเองครับผม ชุดที่สี่ชุดสุดท้ายเนี่ยจะมีดาวม่วง มีแดงมัสวีต้นประมาณนี้ผมนี่ ต้นก็ตัวประมาณนี้ครับผมนี่ ก็ผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะแล้วก็มีเหลืองสุทธิการหนึ่งต้นเป็นสี่ต้นโอ้ยเป็นสามต้นครับผม จะพูดผิดทำไม สามต้นนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้สามต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท ชุดที่สี่สามต้นครับผมจะสี่ร้อย ขอโทษครับผมจะสี่ร้อย ห้าสิบบาท ชุดที่หนึ่งจากสี่ร้อยบาทเองครับผมชุดที่หนึ่งก็ จะเล็กกว่าจะเล็กหน่อยก็ไม่เล็กเท่าไหร่เนาะคือคือไม้ก็เท่ากันหมดแหละเท่ากันหมดแหละแต่ว่า คือ ไม้ต้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ก็จะกล่องกล่องที่ใช้ก็จะจะราคาถูก <laughs> ถ้าถ้าไม้สูง ซื้อกล่องมาสามสิบบาท <laughs> ซื้อกล่องมาสามสิบบาทเอาค่ากล่องด้วย <laughs> ก็เลยคิดค่ากล่องค่าส่งไปครับผม อันนี้ชุดที่สองก็จะสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท ชุดที่สามก็สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทชุดที่สี่ จะสี่ร้อยห้าสิบ ชุดที่หนึ่งจะสี่ร้อยบาทครับผมก็ประมาณนี้ครับผมไม้ประมาณนี้เนาะ อันนี้คิดค่าส่งค่ากล่องเรียบร้อยหมดเบ็ดเสร็จเลย <laughs> เบ็ดเสร็จเลย ก็หากท่านไหนชอบอยากช่วยเหลือตัวไหนก็ก็ทักทายกันมา ไม้ส่งได้วันจันทร์ครับผมอันนี้ถอนทิ้งไว้แล้วเพราะว่า ให้หัวแห้งเลย ไม้จะได้มีปัญหา อันนี้ก็ชุดคู่นี้ก็เจ็ดร้อยราคาส่งครับผมเจ็ดร้อยเนาะ สวยๆเลยใช่ไหมเจ็ดร้อย สวยเอามากครับผมเพชรเป็นนาอันนี้เป็น ไม้หนึ่งปีสองเดือนครับผมเป็นหัวไม้แล้วถ้าหมดชุดนี้ก็ต้องรออีก ต้องรอต้องรอนานเลยรออีกปีปีกว่าถึงจะมีมีหัวไม้มาขาย อันนี้ก็อย่าลืมเข้ามาทักทายครับผมอย่าลืมเข้ามา โทรศัพท์ไม่รับก็ขอโทษด้วย ขอโทษมากด้วยนะครับผมวันนี้เนาะ อากาศ <coughs> กำลังเย็นเลยครับผมนอกบ้านผมสีเกต อันนี้ได้ใส่เสื้อสวยๆใช่ไหม สวยไหมสวยไหม <laughs> อากาศเย็นมากครับผมวันนี้นะก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณและขอบคุณมากที่สุดครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยครับผม ขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบเดี๋ยวเจอกันท้ายรายการครับผมแป๊บนึงครับผม ครับผมหวัดดีอีกครั้งนะหวัดดีตอนสุดท้ายก่อนจบรายการ เป็นไงครับผมเคยชมหาขั้นไหนชอบชอบแบบไหนชอบต้นไหนก็ อย่าลืมทักทายเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับผมทาง ไอ ดี ไลน์ เนาะหรือว่าจะโทรเข้ามา ก็อย่าว่าแล้วโทรมาทำไมโทรมาก็มาเห็นมาเห็นรับโทรศัพท์เลย <laughs> ก็ไม่รับจริงๆนะไม่รับจริงๆครับผม เดี๋ยว คืนนี้รับโทรศัพท์แน่นอนรับโทรศัพท์รับตลอดครับผมรับตลอดวันนี้ไม่ว่างจริงๆเนาะช่วงช่วงเราทำงานผมก็ไม่ว่างผมก็ต้องทำนู่นทำนี่ แล้วก็ไม่มีเวลา <laughs> รับโทรศัพท์เอาไว้ในในห้องนี่แหละแล้วเราได้ยินเสียงอยู่ <laughs> ไม่เข้ามารับ <laughs> ก็เสียไม้ทำงานเดี๋ยวครับผม ก็คุณพี่ท่านไหนคุณป้าคุณลุงหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมครับผม ก็มีคุณแม่ใจดีช่วยรับเพชรบรรณาหนึ่ง สามต้นนั้นไปแล้วเนาะก็ขอบคุณคุณแม่มากๆที่สุดครับผม ก็ วันจันทร์จะส่งไม้นะครับเนาะส่วนตอนคุณแม่ก็จะไปแล้วปีใหม่เนาะของคุณแม่เนาะ ก็ขอบคุณที่สุดเลยครับผมก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความช่วยเหลือ ด้วยดีตลอดมาครับผมจะชมจะสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ตามที่เห็นนะหากว่าของท่านไหนมีปัญหาเน่าหรือว่ากิ่งหักกิ่งอะไรก็ทักเข้ามาไม่เป็นไรผมก็จะซ่อมซ่อมไปเรื่อย ซ่อมทุกวันซ่อมได้ครับซ่อมได้นะผมหัวใจผมเตรียมไม่ซ่อมอยู่แล้ว <laughs> เตรียมไม่ซ่อมอยู่แล้ว เดี๋ยว จบแล้วจบแล้วพอแล้วพอแล้ว ก็พวกนี้ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยนะครับผมเลือกตั้งเนาะเราก็เลือก ใครก็ได้เนาะ <laughs> พวกนี้ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกันครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่สุดขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ให้กำลังใจครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม